ดีค่ะ มื้อนี้พอดีผมมันค่อนข้างจะออกสีขาวแล้วก็เลยมาดูแล ผมดูแลหลังคาใหม่ ให้มันเปลี่ยนสี อันนี้ก่อนเฮ็ดเด้อค่ะ เฮ็ดแล้วสิเป็นจั่งใดถ้าเบิ่งกัน โอ้ตอนนี้กำลังลงสีเด้อค่ะพี่น้อง เป็นยาโกกผมยาย้อมผมแบบอ่าปลอดสารพิษพะนะพอดี เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาเพิ่นว่าอันเจ้าลองไปใช้เบิ่งอันหัวเจ้าขาวหลายพะนะโอ้ยหลังคาหลังคาเป็นไฮไลท์หลายพะนะให้มาสองสี ถ้าเบิ่งกันเด้อพี่น้องว่ามันสิเปลี่ยนให้ข้อยบ่มันสิเปลี่ยนเป็นสีใดลงแล้วเนี่ย หลังคาข่อยขาวแฮงไฮไลท์ข่อยหลายแฮงนี่ล่ะเพิ่นว่าอั่นสารสกัดจากธรรมชาติพะนะข้อยก็บ่ทันลองเฮ็ดดอก ลองเป็นเทื่อแรกสิออกมาสีใดถ้าเบิ่งกันเด้อลุ้นกันเด้อพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาอ่าตอนนี้กำลังละเลงอยู่อั่นหัวแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้สิเสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้ว โอ้แต่ว่ามันสิออกมาเป็นสีใด ถ้าเบิ่งถ้าติดตามเบิ่งเด้อค่ะ อืม
ได้รับบ่อายน้องหัวใจส่ง
จ้ามาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องปองปาย ตอนนี้เบิ่งสีผม ปิดหงอกอยู่ค่ะ ปิดหงอก ปิดหงอกดีมากเลยนะคะ แล้วก็ผมน่ะ คือบ่แสบหนังศีรษะค่ะ แล้วกลิ่นบ่แรงมักตรงนี้ล่ะค่ะ เพราะมันสารสกัดจากธรรมชาติ บอกได้เลยว่าสำหรับคนอยากปิดหงอกนะคะ ปิดผมหงอกได้เลยค่ะเนี่ย ได้ตามสีที่อันเลือกล่ะค่ะ พอดีเป็นคนเลือกเองค่ะ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งค่ะว่าหงอกยังบ่เปิดขึ้นมาผมหงอกกบปิดหมดเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะ ถือว่าโอเคสำหรับหนูนะคะ เพราะว่าอันใครอยากได้ก็ทักสอบถามมาได้ค่ะสิติดต่อ เอฟ ซี ให้ว่าซื้อจากไสอันคันบ่อยากย้อมเองนะคะก็มาร้านตรงโรงค้อยบ้านกอก อันเลยโรงบาลมาแหน่ก่อนสิฮอดบุญทรัพย์แหมค่ะร้านเนี่ยหนูเฮ็ดประจำให้เลาเฮ็ดให้ก็นอนสบายเลยค่ะ นอนให้เลาขยี้ให้แล้วก็มาสระมาได้ค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อย